ชมคอนเซปต์ iPhone ในอนาคตที่ได้รับการออกแบบรอยบากใหม่ เปรียบเทียบความเร็วในการเปิดแอประหว่าง iPhone XR iPhone 11 และ iPhone 12 หลังอัปเดต iOS 14.5.1 แตกต่างกันแค่ไหน ราคาซ่อม iPhone เปลี่ยนหน้าจอและแบตเตอรี่รุ่นไหนต้องจ่ายเท่าไหร่ พร้อมอัปเดตข่าวไอทีที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า iPhone ในปี 2021 ถูกอ้างว่าจะมีรอยบากเล็กลง แต่ดีไซเนอร์อันโตนิโอ เดโลซาเชื่อว่า iPhone ในอนาคตจะได้รับการออกแบบรอยบากใหม่ และดูแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง แทนที่จะทำให้รอยบากไว้ตรงกลาง อันโตนิโอ เดโลซาได้ยกระบบกล้อง TrueDepth ขึ้นไปไว้ชิดขอบบนสุด และออกแบบขอบด้านบนให้เป็นแบบ 2 ระดับ ชั้นบนจะมีรอยบากเล็กลงสำหรับวางระบบกล้อง TrueDepth ส่วนชั้นล่างจะมีพื้นที่ขอบจอบางเฉียบ ด้านหลังยังใช้ดีไซน์กล้องที่คุ้นเคย แต่เพิ่มเลนส์กล้องเป็น 4 ตัว พร้อมเพิ่มลำโพงไว้ด้านบนด้วย ขณะที่ขอบด้านข้างรอบด้านแบนราบเหมือน iPhone ในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังติดตั้ง Touch ID ไว้บนหน้าจอเพื่อทำงานร่วมกับ Face ID หรือขึ้นอยู่กับความสะดวกของผู้ใช้งาน อันโตนิโอ เดโลซาเรียกคอนเซปต์ iPhone ของตัวเองว่า iPhone M1 ซึ่งเป็นการนำชิปประมวลผลของ Mac และ iPad Pro รุ่นใหม่ล่าสุดมาตั้งเป็นชื่อ iPhone ถึงแม้จะเป็นไปได้ยากที่ Apple จะนำชิป M Series มาใช้แทน A Series ใน iPhone แต่ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าหาก Apple ต้องการหลอมรวมระบบนิเวศของ Mac OS iPad OS และ iOS ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ที่มาอันโตนิโอ เดโลซา เปรียบเทียบความเร็วในการเปิดแอประหว่าง iPhone XR iPhone 11 และ iPhone 12 หลังอัปเดต iOS 14.5.1 แตกต่างกันแค่ไหน หลังจากที่ Apple ได้ปล่อยอัปเดต iOS 14.5.1 ให้กับผู้ใช้ทั่วไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดยูทูบเบอร์ นิก อัคเคอร์แมน ได้ปล่อยคลิปวิดีโอทดสอบความเร็วในการเปิดแอประหว่าง iPhone XR iPhone 11 และ iPhone 12 หลังอัปเดต iOS 14.5.1 มาให้ชมกันว่าเร็วต่างกันแค่ไหน โดยจากคลิปวิดีโอจะเห็นว่า iPhone 12 เป็นรุ่นที่โหลดแอปได้ไวที่สุด ตามมาด้วย iPhone XR และ iPhone 11 เมื่อ Ackerman ได้เปิดแอปเกม Mortal Kombat กลับพบว่า iPhone XR ที่เปิดตัวเมื่อปี 2018 กลับโหลดและเริ่มเกมได้ไวกว่า iPhone 12 และ iPhone 11 เสียอีก อีกทั้ง iPhone 11 เป็นรุ่นที่เปิดแอปและส่วนใหญ่ได้ช้ากว่า iPhone 12 และ iPhone XR ทั้งนี้ทาง Ackerman ได้ให้เหตุผลว่าสาเหตุที่ iPhone 11 ประมวลผลได้ช้ากว่า iPhone XR ทั้งๆที่ใช้ชิปรุ่นใหม่กว่า ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะ iOS 14.5.1 ที่อาจมีบั๊กที่ส่งผลต่อการทำงานของ iPhone 11 กับ iPhone 12 แต่กลับเป็นบั๊กที่ทำให้ iPhone XR ประมวลผลได้ไวขึ้นทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่ Apple จะออกอัปเดตแก้ไขปัญหาดังกล่าว เพื่อให้ทั้ง iPhone 11 กับ iPhone 12 ทำได้อย่างราบรื่นมากขึ้นตามสเปคที่มี ขอบคุณข้อมูลจาก idopnew.com ราคาซ่อม iPhone เปลี่ยนหน้าจอและแบตเตอรี่รุ่นไหนต้องจ่ายเท่าไหร่ พาแฟนๆ iPhone ไปอัปเดตราคาซ่อมตัวเครื่อง เปลี่ยนหน้าจอและเปลี่ยนแบตเตอรี่แต่ละรุ่นนั้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กันบ้าง วันนี้ทางทีมงานจากเว็บไซต์รวบรวมมาให้แล้วไปดูกันเลยครับ ราคาเปลี่ยนหน้าจอ iPhone ในไทยและมีประกันสำหรับใครที่มี iPhone แล้วมีประกัน Apple Care Plus สามารถใช้เพื่อคุ้มครองการซ่อมหน้าจอได้ โดย Apple Care Plus ครอบคลุมความคุ้มครองความเสียหายจากอุบัติเหตุสูงสุดได้ไม่เกิน 2 ครั้ง โดยในแต่ละครั้งจะมีค่าธรรมเนียมบริการ iPhone ทุกรุ่นที่เข้าเกณฑ์การซ่อมหน้าจอค่าธรรมเนียมการบริการ Apple Care Plus 1,000 บาท หากไม่แน่ใจว่า iPhone ที่ใช้งานอยู่มีประกัน Apple Care Plus หรือไม่ สามารถตรวจสอบได้โดยป้อนหมายเลขประจำเครื่อง iPhone ได้ที่เว็บไซต์ แต่ถ้าไม่มีประกันตัวนี้แล้วก็ไปดูราคาที่ต้องจ่ายต่อไปเลยครับ ราคาเปลี่ยนจอ iPhone ในไทยไม่มีประกัน ราคาซ่อมในตารางนี้จะใช้ได้กับความเสียหายบริเวณหน้าจอเท่านั้น หากมีความเสียหายอื่นๆ เกิดขึ้นกับ iPhone คุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม โดยราคาแบบไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน จะใช้การซ่อมที่ดำเนินการโดย Apple เท่านั้น ผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตจาก Apple อาจกำหนดราคาเองได้ iPhone 12 Pro Max การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 10,699 บาท iPhone 12 Pro การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 8,899 บาท iPhone 12 การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 8,899 บาท iPhone 12 mini การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 7,299 บาท iPhone 11 Pro Max การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 10,699 บาท iPhone 11 Pro การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 8,899 บาท iPhone 11 การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 6,599 บาท iPhone XS Max การซ่อมหน้าจอที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 16,999 บาท iPhone XS การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 8,899 บาท iPhone X การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 8,999 บาท iPhone XR การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 6,599 บาท iPhone 8 Plus การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 5,600 บาท iPhone 8 การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 4,900 บาท iPhone 7 Plus การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 5,600 บาท iPhone 7 การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 4,900 บาท iPhone 6s Plus การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 5,600 บาท iPhone 6s การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 4,900 บาท iPhone 6 Plus การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 4,900 บาท iPhone 6 การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 4,300 บาท iPhone SE รุ่นที่ 2 การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 4,300 บาท iPhone SE การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 4,300 บาท iPhone 5s การซ่อมหน้าจอไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 4,300 บาท ราคาการเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับ iPhone ในไทย รุ่นของ iPhone iPhone X iPhone XS iPhone XS Max iPhone XR iPhone 11 Pro Max iPhone 11 Pro iPhone 11 อยู่ภายใต้การรับประกัน หรือมี Apple Care Plus ราคา 0 บาท ไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 2,300 บาท iPhone SE รุ่นที่ 2 iPhone SE iPhone 6 iPhone 6 Plus iPhone 6s iPhone 6s Plus iPhone 7 iPhone 7 Plus iPhone 8 iPhone 8 Plus และรุ่นอื่นๆ ทั้งหมดที่เข้าเกณฑ์อยู่ภายใต้การรับประกัน หรือมี Apple Care Plus ราคา 0 บาท ไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน ราคาเปลี่ยนแบตเตอรี่ 1,600 บาท ราคานี้ใช้สำหรับการซ่อมแบตเตอรี่ที่ดำเนินการโดย Apple เท่านั้น ราคาที่ผู้ให้บริการได้รับอนุญาตจาก Apple เสนออาจแตกต่างกัน ราคาซ่อม iPhone ความเสียหายอื่นๆในไทย iPhone 12 Pro Max ความเสียหายอื่นๆ ไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 25,001 บาท iPhone 12 Pro ความเสียหายอื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 18,704 บาท iPhone 12 ความเสียหายอื่นๆ ไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 15,301 บาท iPhone 12 mini ความเสียหายอื่นๆ ไม่ได้อยู่ภายใต้การรับประกัน 13,602 บาท และราคาซ่อม iPhone ความเสียหายอื่นๆ ในไทย มีรุ่นและราคาความเสียหายอื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่การรับประกันต่อไปนี้ จะเห็นว่าราคาซ่อมของ iPhone นั้นค่อนข้างสูงเมื่อไม่ได้อยู่ในประกัน ดังนั้นถ้าใครต้องการความคุ้มครองเพิ่มขึ้น ก็สามารถซื้อ Apple Care Plus เพิ่มได้ โดย iPhone ทุกเครื่องมาพร้อมกับการรับประกันแบบจำกัด ซึ่งครอบคลุมการซ่อมฮาร์ดแวร์เป็นระยะเวลา 1 ปี และบริการช่วยเหลือโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นเวลาสูงสุด 90 วัน Apple Care Plus สำหรับ iPhone ขยายระยะเวลาคุ้มครองเป็น 2 ปีนับจากวันที่ซื้อ Apple Care Plus และเพิ่มความคุ้มครองด้านความเสียหายจากอุบัติเหตุสูงสุด 2 ครั้งในทุกๆ 12 เดือน โดยแต่ละครั้งจะมีค่าธรรมเนียมการให้บริการ 1,000 บาทสำหรับความเสียหายกับหน้าจอหรือ 3,300 บาทสำหรับความเสียหายอื่นๆ ที่มา Apple และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ